สีสันสวยงาม
ช่างวัด จากบ้านกูกาสิงห์นะครับ อำเภอเกษตรวิสัยนะครับ มาซอยงาน นะครับเมื่อนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือ ให้หางเครื่องจักบาทนะครับพี่น้อง
เห็นว่าพร้อมแล้วเชิญครับในช่างไฟสิบล้าน เทพเวลาเป็นผู้สั่ง สิบล้าน เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เออ
เดี๋ยวนี้ผมเดาใจท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีว่า หัวใจก็จะเต้นตุ๊บตุ๊บอยู่ดอกว่า บั้งไฟจะของขึ้นบนฐานนะครับ ฐานที่สี่ ฐานที่สี่หมายเลขอะไรครับ
ท่านผู้กองฐานที่สี่ครับ
ฐาน ฐานที่สี่
ยกธงเขียวแล้วครับ
เดี๋ยวตัวเขียวข้อมูลข้อมูลก่อน
ฐานที่สี่มาเบิ่งกันนะ ท่านกำนันฐานที่สี่ ท่านกำนันครับฐานที่สี่ข้อมูล ฐานตีเดอร์นำโดยนสอนุสรณ์อาหารครับท่านอาจารย์
ไม่ตรง
ไม่ตรงกันนะครับ
ไม่ตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดเดี๋ยวก่อนครับ
ฐาน
โลโล
ตรงครับ
ข้อมูลข้อมูลเอาฐานสองมาให้มันจะเป็นตรงกันได้ไง เออ เบอร์สองสี่ฐานสี่
เอ่อ บักลาที่อยู่บนทุนแม่โลกนางโลกสักครับนางโลกสักครับได้หลายเด้อนางโลกบังเพิ่นบังเพิ่น นางโลกนางโลก ฐานที่สี่ บั้งไฟแสน หมายเลขสองสี่ ของคุณสามสองหนึ่งไป ด้วยความรีบร้อนคำว่าเจ้านันลา มันเป็นภาษาไทยหรือเป็นภาษาอีสาน
อีสานแท้อีสานแท้
ท่านเจ้านาราเนี่ยอีสานแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับท่าน
มันบางทีมันก็
ผู้
บางทีมันก็ตกธรรมะครับ
ท่านสกผมเป็นมาอีสานแท้วะนะ
มันมันมันตกธรรมะครับ
บัดบัดบัดที่นี่นะครับขออนุญาตพี่น้องที่เคารพทุกท่าน เราลำดับต่อไปนี่เราจะจุดบั้งไฟสิบล้านนะครับให้พี่น้องถอยมาเด้อบาดนี่ save เจ้าของเองเด้อ
ครับ
save เจ้าของเองเด้อครับ
เอาจังซี่
เออถอยมาถอยมาบาดนี้ถอยออกมา
ฐานที่ ฐานที่สี่ฐานที่ห้าเฝ้าขึ้นซะ
อ่า
เอาเด้อมันเนี่ยเด้อ ฐานที่สองฐานสามหยุดก่อนเนาะเพราะว่าเบิ่งแหละคือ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 สิโดนอยู่
เออพิธีการด้วย
และช่วงนี้
ด้วยความเคารพนะครับ ท่านประธาน บอกกล่าวแล้วนะครับ
เอ่อ ทุกที่ทุกอย่างหยุดก่อนนะครับฐานบั้งไฟหมื่นทุกฐานหยุดก่อนนะครับ
ทุกส่วนทุกจุดหยุดหมดนะครับ หยุดหมดนะครับ
ถอยออกมาครับถอยออกมาครับถอยออกมาเลย
เบิ้ง เบิ้งของไงบ่านี่
อ่า
ถอยออก
เบิ้งของ
ไม่
มาเลยครับ
ไงนะครับ
ไม่ทุก
บั้งไฟสิบล้านบั้งไฟคือของสสจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีวันนี้ขออนุญาตแนะนำนะครับเอาตบมือเป็นทางการสสน้ำจิราพรสินธุไพรนะครับเป่าขึ้นมวยประกาศเลย
สวดสวดแล้วพี่น้องรัฐมนตรีนะครับเออ
ขอเสียงหน่อย รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ ขออนุญาตแนะนำต่อไปสสนรากรนาเมืองรักครับสสละเอียดเขตซี นะครับเสรภูมิ ลุงเขาหลวงโอ้ยมันหลายโพดเขตซี หลุมรอ ต่อไปขออนุญาตแนะนำท่านวรพลจันนามรองอธิบดีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม
เพณีที่รัฐบาลเนาะค่ะก็อยากจะสนับสนุนผลักดันเป็นเทศกาลให้ได้มาตรฐานเนาะค่ะโตครอบครัวนะคะของน้ำคุณพ่อนิสิตเนาะค่ะคุณนายอิมออนน้ำจิราพรเบียชยาภาสินุไพรในฐานะลูกหลานของพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรพี่น้องชาวภาคอีสานเนาะค่ะวันนี้ก็ได้ร่วมสักการะองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทได้ร่วมถวายบั้งไฟสิบล้านค่ะพี่น้องวันนี้จูดให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเอาตัวสวดๆให้เพิ่นนะคะผู้ซอยให้ทั้งหลายค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
ค่ายเทพเวลาเนาะค่ะในซอยเขตบั้งไฟเทือนี้เนาะค่ะก็เรียนพี่น้องเนาะค่ะว่ามื้อนี้ดีใจได้เห็นบรรยากาศการประเพณีบั้งไฟของพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้มามืดป่ามั่วดินเนาะค่ะพี่น้องมักเบิ่งบั้งไฟแห้งเนาะค่ะน้ำเองก็มักเบิ่งคือกันเพิ่งได้มีโอกาสมาเบิ่งมือจูดเนาะค่ะเทื่อนี้เทื่อแรกก็เรียนพี่น้องเนาะค่ะว่าให้พี่น้องเบิ่งบั้งไฟอย่างสนุกสนานอย่างปลอดภัยเนาะค่ะก็ต้องขอขอบคุณคณะทำงานทุกภาคส่วนเนาะค่ะที่มีส่วนเกี่ยวของภาครัฐภาคเอกชนเนาะค่ะทางคณะกรรมการผู้จัดงานทุกท่านที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจนการจัดงานเนาะค่ะได้สำเร็จลุล่วงมาสู่ปีปีนี้ก็เชื่อว่าสิเป็นอีกปีหนึ่งที่ได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งเป้าหมายไว้พี่น้องที่มานอกจากจะซอยกันได้สืบสานประเพณีบุญไฟเนาะค่ะก็ยังเป็นการซอยกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะค่ะมีร้านค้าเต็มไปหมดเนาะค่ะพี่น้องมากันหลายก็ดีใจเนาะค่ะได้เป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานร่วมกับพี่น้องแต่ในโอกาสสุดท้ายนี้เนาะค่ะฤกษ์งามยามดีขอเปิดประเพณีจูดบั้งไฟของพี่น้องชาวอำเภอพนม ไพรนะคะให้พี่น้องที่มาร่วมงานทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองค่ะสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงผู้ใดติดหนี้ธกสถ้ารัฐบาลเศรษฐาอยู่ครบสี่ปีให้เบิดหนี้ธกสทุกท่านค่ะขอบ้คุณค่ะ
โอ ย ครับสวัสดีนะพี่น้องบ่มีหนีเราพวกเขานะท่าน
เพื่อเพื่อเป็นเกียรติกับท่านรัฐมนตรี พีรพรสินธุไพรนะครับวันนี้ท่านปลัดอำเภอปทุมรัฐท่านสุชาติจานรัตน์ได้ก็พร้อมภริยาท่านคุณครูปลาเค็มนะคุณครูรัชตาพรจานรัตน์จะมาลำ ถวายบั้งไฟนะครับ เอ่อ ให้กับท่านรัฐมนตรีนะครับ ผู้เป่าแค้นนี่เป็นปลัดอำเภอเด้ เออ ผู้ล่ำนี่เป็นคุณครูปลายเข้มตาม ยูทูบ ที่เขาเคยเห็นนั่นแหละครูรัชตาพรจานรัตน์ครับ
ท่านวาจารย์รัฐมันคือ คือคือท่านประธานเนี่ย เอาเลยครับ
เราทดสอบ
โอ้ย
ครับไฟประดับโชว์หันหน้าไปทางพุ่นมานี่เอาผมพูดภาษาอะไร หันหน้าไปทางพุ่น
เอามีประดับ อยู่เด้อไอออสดำเนินการไม่ไอ้
ขอบคุณหลายๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ราบรื่น ชื่นชม ครับ ดูนะครับดูความสวยงามนะครับ
ว่าเป็นอย่างดอก หางเครื่องหางเครื่องนะครับ
อันนี้เบาๆก่อนนะครับเบาๆก่อนไปเรื่อยค่อยๆค่อยๆดังขึ้นสีสดใสขึ้นนะครับ เอาเฮ้ยเอาจริงตัวป่านนี้ <laughs> สวยงาม อีสานเรียกว่าบั้งไฟตะไลนะครับท่านที่อยู่ทางภาคกลางนะครับบั้งไฟตะไล นะครับ เออ อ่า ถ้าถ้ามีติ้วติ้วติ้วเนี่ยเป็นบั้งไฟอีตือนะครับเออ
ท่านอาจารย์วิรชัย อ่ามีโดดร่มน้ำนะครับเด้อเบิ้งเบิ้งนะครับมีมีลมน้ำเลย
ครับผมครับอันนี้ตะไลนะครับ ตะไลเล็กเขาก็เรียกตะไลมือเขาก็เรียกแล้วแต่ท้องถิ่นนะครับ สีสันสวยงาม
ช่างออด จากบ้านกูกาสิงห์นะครับ อำเภอเกษตรวิสัยนะครับ มาซอยงาน นะครับมื้อนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือ ให้หางเครื่องจักบาทนะครับพี่น้อง
เห็นว่าพร้อมแล้วเชิญครับในช่างไฟสิบล้าน เทพเวลาเป็นผู้สั่ง
โอ
สุดย้อดนะครับสุดยอด
ยเป็นไหนบ้างนี่ละ
ของบั้งไฟท่านรัฐมนตรี
นี่ละบุญวาสนา ท่านบ่เก่งอีหลีบ่ได้เป็น
เออ
เออ
ขึ้นปานบังไฟ
บารมีนะครับ
เออ
น้อย
ถือว่าบารมีของท่าน
รัฐมนตรีเนี่ยคันบ่เก่งอีหลีเนี่ยบังไฟก็ขึ้นดีอีหลีบาดนี่สวดสวดเลยท่านรัฐมนตรีจะหน่อยนะครับสวดสวดนะครับพี่น้องเออ
โอ้ เออ
น้ำตาสิไหล บังไฟขึ้นดี
เออ
กะทิครับ ท่านผู้การราชจักรเชิญครับ
ท่าน
โย ติดเรียบร้อย
ขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์ไปท่านกะทิ
วางหาง